วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีวิทยาเขตสมุทรปราการอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ซึ่งในปี 2548 ได้ขยายการสอนระดับปริญญาตรีและระดับบัณฑิตศึกษาไปที่จังหวัดสมุทรปราการเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการทางการศึกษาและภารกิจของมหาวิทยาลัยโดยได้รับการจัดสรรที่ดินจากกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังให้ใช้ที่ราชพัสดุจำนวน 268 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวาจัดตั้งเป็นวิทยาเขต ปัจจุบันมีการยกระดับคุณภาพกระบวนการผลิตครูของคณะครุศาสตร์และคณะร่วมผลิตซึ่งมีเป้าหมายในการสร้างบัณฑิตครูฐานสมรรถนะตามมติสภาคณบดีครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศในการกำหนดสมรรถนะครูศตวรรษที่ 21 ที่พร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงในทุกบริบทด้านการศึกษาจำนวน 17 สมรรถนะรวมทั้งส่งเสริมศักยภาพนักศึกษาในบริบทการจัดการเรียนรู้สมัยใหม่ด้วยกลไกเกมและโลกเสมือนจริง นอกจากนี้คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์และคณะวิทยาการจัดการยังมีการยกระดับคุณภาพการศึกษาที่มุ่งเน้นการสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีการพัฒนาหลักสูตรทั้งในระดับปริญญาดีกรีและระดับประกาศนียบัตรนอนดีกรีเพื่อตอบสนองกับความต้องการของตลาดแรงงานและการพัฒนาสมรรถนะกำลังคนระดับสูงผ่านหลักสูตร Reskill Upskill และ New Skill ตลอดจนร่วมกันจัดการเรียนการสอนรายวิชาเพื่อการพัฒนาตนเองให้กับนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์อีกด้วย โอกาสนี้องคมนตรีได้รับฟังแผนดำเนินการโครงการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมปีงบประมาณ 2565 ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริงโดยใช้ชุมชนท้องถิ่นเป็นฐานที่มุ่งเน้นการสร้างนักศึกษาให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์และทักษะสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหาตลอดจนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยปราศจากข้อขัดแย้งและมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยทักษะการสร้างนวัตกรรมสังคม กับเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเป็นการส่วนตัวเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพเพื่อนำไปปรับให้สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีต่อไป